สวัสดีครับ สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับ ผมนายมนัส ตรึกตอง มีความสนใจในด้านการบริหารจัดการศึกษา และเชื่อมั่นว่าการศึกษาคือกุญแจสำคัญต่อการพัฒนาประเทศนะครับ ประวัติผู้สมัครนะครับ ผมเกิดวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุ สามสิบสาม ปีนะครับ สถานภาพสมรสนะครับ เป็นคนระยองโดยกำเนิด ประวัติการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษา เรียนที่โรงเรียนแกลงวิทยาถาวรจังหวัดระยอง ระดับปริญญาตรี จบการศึกษาบัณฑิต สาขาการสอนคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา จังหวัดชลบุรี ประวัติการทำงาน ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เข้ารับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนวิทยาศึกษา ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ปรับตำแหน่งเป็นครูคศหนึ่ง โรงเรียนวิทยาศึกษา และวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้ปรับตำแหน่งเป็นครูชำนาญการ คศสอง โรงเรียนวิทยาศึกษา ประสบการณ์ทำงาน ผมได้เรียนรู้ในทั้งในห้องเรียนและสนามจริงของชีวิตการรับราชการมาแล้วประมาณ สิบ ปี โดยสถานที่ทำงานของผมคือโรงเรียนห้วยยางศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาชลบุรีระยอง เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดเล็ก มีจำนวนนักเรียน สามร้อยสี่สิบเก้า คน และครูบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สามสิบสอง คน ตำแหน่งงานสำคัญที่ผมได้รับมอบหมายคือ หนึ่ง เจ้าหน้าที่บัญชี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จนถึงปัจจุบัน คือเดินเล่มคงเหลือประจำวัน สมุดเงินสด และบัญชีแยกประเภท สอง หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการดูแลน้องๆพี่ๆในกลุ่มสาระ ดูแลการนิเทศกลุ่มสาระ หลักสูตรกลุ่มสาระ ผลสัมฤทธิ์กลุ่มสาระ และขับเคลื่อนกิจกรรมและโปรเจกต์ต่างๆของกลุ่มสาระ ให้ประสบความสำเร็จ สาม หัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแรกคือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และช่วงที่สอง คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเป็นการดูแลช่วยเหลือครูในระดับชั้นจำนวน สิบ ท่าน และนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยสิบ คน ทั้งเรื่องพฤติกรรม ทุนการศึกษา ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สี่ งานนโยบายและแผน จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับ ช่วงแรกได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่งานนโยบายและแผนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และช่วงหลัง ได้รับตำแหน่งเป็นหัวหน้างานนโยบายและแผน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน จะมีการดูแลควบคุมติดตามประเมินผลการดำเนินงานกิจกรรม และโครงการให้บรรลุวัตถุประสงค์ตามแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ห้า งานวิจัยสถานศึกษา ได้รับทำงานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ช่วยตรวจสอบเกี่ยวกับสถิติที่ใช้ในการทำงานวิจัยของสถานศึกษา ผลงานทางวิชาการนะครับ ผมเป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมประกวดแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการ ความรู้ในคณิตศาสตร์ ไปประยุกต์ใช้ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับภาคกลางและภาคตะวันออกครั้งที่ หกสิบเจ็ด จังหวัดนครนายก ครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง กิจกรรมประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการ ความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ครั้งที่ หกสิบแปด ระดับชาติ จังหวัดนครปฐม และเป็นครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมแข่งขันต่อสมการคณิตศาสตร์ เอ แมท ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ระดับชาติ ครั้งที่ เจ็ดสิบ จังหวัดราชบุรี ความสามารถพิเศษ จากประสบการณ์การทำงาน ผมได้เรียนรู้การวางแผน การทำงานเป็นทีม และการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีที่ปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว ความสามารถที่ผมภูมิใจคือ Microsoft Excel ที่นำมาใช้ในการเดินบัญชี จากเล่มที่ทำมือสู่ Microsoft Excel โดยนำมาทำคงเหลือประจำวัน สมุดเงินสด และทะเบียนคุมแยกประเภท Google Sheet เอามาใช้ในงานกลุ่มสาระ ในการติดตามคะแนนรายหน่วย ติดตามศูนย์รมส ของครูและเรียนในกลุ่มสาระ งานนโยบายและแผน นำ Google Sheet มาทำแบบฟอร์มเขียนโครงการและกิจกรรม ทำทะเบียนคุมออนไลน์เพื่อให้ครูสามารถดูออนไลน์ได้ในระบบได้ และเก็บข้อมูลในการทำปฏิทินของโรงเรียน Canva นำมาสร้างสื่อในการจัดการเรียนรู้ และนำข้อมูลที่ได้จาก Google Sheet มาทำปฏิทินโรงเรียน เพื่อให้ง่ายต่อการวางแผนในการทำงาน ภาพอนาคตหลังจากสำเร็จการศึกษาในหลักสูตรครุศาสตร์มหาบัณฑิตบริหารการศึกษา เหตุผลที่เลือกสมัครเรียนในหลักสูตรนี้ ไม่ใช่เพียงเพื่อต่อยอดความรู้ แต่เพราะผมมีเป้าหมายที่จะเป็นหนึ่งในฟันเฟืองสำคัญในการพัฒนาระบบการศึกษาของประเทศ หลังจากจบหลักสูตรนี้ ผมตั้งใจจะนำความรู้ที่เรียนไปใช้จริง ทั้งในเชิงนโยบายและเชิงปฏิบัติ เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้ ผมตั้งใจจะสอบตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาทันที หลังจากจบหลักสูตรนี้ และสอบผู้อำนวยการสถานศึกษาในโอกาสถัดไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมคลิปของผม และขอฝากความตั้งใจและความมุ่งมั่นไว้พิจารณาด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ